สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับ Teacher จิราพรกันนะคะ เรามาเริ่มจากหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ เรื่องของสิ่งรอบตัวเรา สิ่งรอบตัวเรานะคะ มีทั้งเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตต้องการอาหาร มีการหายใจ เจริญเติบโต ขับถ่าย เคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และสามารถสืบพันธุ์มีลูกได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะไม่มีลักษณะดังกล่าวค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประเภทของสิ่งรอบตัวเรากันค่ะ สิ่งรอบตัวเรานะคะ แบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือสิ่งมีชีวิต living thing สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช หนึ่งจุดสอง สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ค่ะ ต่อไปมาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ หนึ่ง เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สอง ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ จากภาพนะคะ เป็นตัวอย่างของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของทานตะวันค่ะ ทานตะวันนะคะ จะตอบสนองต่อแสง โดยการหันดอกเข้าหาดวงอาทิตย์เสมอค่ะ สาม สามารถสืบพันธุ์และมีลูกได้ สี่ เจริญเติบโตได้ ห้า ขับถ่ายได้ หก มีการหายใจ และ เจ็ด ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สองค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต non living thing ก็จะแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ดาว แม่น้ำ ก้อนหิน ดิน และเศษกิ่งไม้เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ สองจุดสอง ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้าน รถยนต์ ถนน โต๊ะ รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ และกระถางต้นไม้เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูลักษณะของสิ่งไม่ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะตรงข้ามกับลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ หนึ่ง เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไม่ได้ สอง ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สาม ไม่สามารถสืบพันธุ์และมีลูกได้ สี่ ไม่มีการเจริญเติบโต ห้า ขับถ่ายไม่ได้ หก ไม่มีการหายใจ และ เจ็ด ไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะ จบเนื้อหานะคะ เราก็จะมาทดลองทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สิ่งรอบตัวเราแบ่งเป็นกี่ประเภท หนึ่งประเภท สองประเภท หรือสามประเภทคะ มาช่วยกันหาคำตอบค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ สองประเภทค่ะ สิ่งรอบตัวเราแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิต สอง สิ่งมีชีวิตค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดคือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ภาพที่หนึ่งค่ะ ดวงอาทิตย์ ภาพที่สองค่ะ รถยนต์ มาดูกันค่ะว่าภาพไหนค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ รถยนต์ค่ะ รถยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อใดคือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่หนึ่งคือก้อนหินค่ะ ภาพที่สองคือบ้านค่ะ เรามาช่วยกันหาคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือก้อนหินค่ะ ก้อนหินคือสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดคือลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ กอไก่หายใจไม่ได้ ขอไข่ขับถ่ายได้ คอควายไม่เจริญเติบโต คำตอบที่ถูกต้องคือ ขับถ่ายได้ค่ะ สิ่งมีชีวิตจะขับถ่ายได้นะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อใดคือลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต กอไก่ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ขอไข่สืบพันธุ์ได้ คอควายตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ คำตอบที่ถูกต้องคือ ไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ จากที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าสิ่งรอบตัวเรานะคะ แบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะมีลักษณะต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สอง ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สาม สามารถสืบพันธุ์และมีลูกได้ สี่ มีการหายใจ ห้า สามารถขับถ่ายได้ หก มีการเจริญเติบโต และ เจ็ด ต้องการอาหารและน้ำค่ะ ส่วนประเภทที่สองก็คือสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตก็จะมีลักษณะต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ไม่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สอง ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สาม ไม่สามารถสืบพันธุ์และมีลูกได้ สี่ ไม่มีการหายใจ ห้า ขับถ่ายไม่ได้ หก ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ และ เจ็ด ไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และ teacher ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำกันนะคะ และครั้งต่อไปเรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องของชีวิตพืชค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ